เหมือนกันเด๊ะเลย นะแล้วก็ factor เขาก็แบ่งเป็นสามตัวเหมือนกันอีก ความรู้เนี่ยความรู้อ่าและประสบการณ์ความความหลากหลายของงานทักษะเรื่องคนแต่อันนี้เนี่ย ของอีกันเดียวเนี่ยเขาใช้ความหลากหลาย หลากหลายในการใช้ความรู้แต่ของเฮเนี่ยก็ใช้เรื่องของ ความรู้ในเชิงการบริหาร โอเคไหม มันต่างกันนิดเดียวแหละแต่ว่าส่วนใหญ่คล้ายๆกัน นะฮะ การใช้ดุลพินิจกับบริบทของงานกับการใช้เหตุผลในการทำงานเนี่ยต่างกันใช่ไหมฮะแล้วก็ผลกระทบอิสระกับความรับผิดชอบอันนี้เหมือนกันเดะอีกสองบริษัทเหมือนกันเลย นะทีนี้เวลาที่เราทำเนี่ยเขาก็มาดูซิว่าไอ้เนี่ย <laughs> คนที่ตำแหน่งนายกเนี่ยเขาใช้ความรู้อะไรความรู้ประสบการณ์สูงมาก ก็ได้ลำดับเป็น H บวกนะฮะ ถ้าไล่ลงมาอันนี้ก็สูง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 จนกระทั่งมาที่ กกต.เริ่มน้อยกว่า ตำแหน่งเหล่านั้น นะ มาถึงตัว อะไรอ่ะ อื่นๆก็น้อยกว่าตำแหน่งข้างบนนะพอมาถึงความหลากหลายนายกเนี่ยใช้ความรู้ที่หลากหลายมากเพราะมันทั้งสังคมการเมืองทั้งอะไรเศรษฐกิจทั้งอะไรโอ้สารพัดเลยนะมันก็เยอะแต่ถ้าเกิดเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะน้อยลงมาหน่อยเพราะว่ามุ่งไปทางกฎหมายซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดมาเป็นตัวของ กกต.ยิ่งน้อยลงไปอีก ความหลากหลายของการใช้ความรู้อ่ะมันน้อยลงไปใช่ไหมถ้าเกิดมาถึง เรื่องของทักษะเรื่องคนเป็นไงฮะนายกสูงมาก ใช่ไหมมันต้องดีลกับคนหลายประเภทหลายระดับหลายมิติหลาย เนี่ยนะ นะไล่ลงมาเป็นไงฮะมันก็จะมีคะแนนออกมาใช่ไหมครับ สำคัญที่สุดคืออะไรฮะคือการให้คะแนนตรงนี้ หนึ่งสองสามเห็นไหมฮะใช่ป่ะ ก็มาสู้กันที่ว่าทำไมคะแนนเขาถึงได้อย่างนี้ หรือว่า ใช่ป่ะ นะทำไมคะแนนถึงได้อย่างนี้ทำไมตรงนี้คะแนนถึงได้อย่างนี้มาเถียงกันตรงนี้จะให้จบก่อน นะ พอบริบทเรื่องของงานเห็นไหมฮะถ้าเกิดเป็นนายกได้ระดับสูงมากแต่ถ้าเกิดไล่ลงมาเนี่ยมันจะน้อยลงน้อยลงใช่ไหมฮะการใช้เหตุผลก็เหมือนกันนะ เนี่ย พอออกมาปุ๊บคะแนนเนี่ยมันจะเห็นความต่างอย่างชัดเจนก็คือนายก สี่พันสี่ อันนี้ สามพันสาม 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 สามพันห้า อ่า สองพันห้า หนึ่งพัน นะมาถึงตัวคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแค่พันกว่าเห็นไหมฮะ พอจัดกลุ่มออกมา ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ฮะว่า อิงสามปัจจัยที่ว่า นะและออกมาเนี่ยแบ่งระดับเป็นสามระดับ แต่ระดับมีคะแนนอย่างนี้กลุ่มที่หนึ่งก็คือ หกพัน คะแนนขึ้นไป นะ ก็ประกอบด้วยใครบ้างอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มที่สอง สี่พัน ถึง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะกลุ่มที่สามก็คือ สองพัน ถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนล่ะมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละว่าโอเคอ่ะไม่ใช่ อ่า ว่าตรงนี้เนี่ยรับกันได้หรือเปล่าถูกป่ะ เถียงกันให้จบระหว่างคะแนนที่จะให้สำหรับแต่ละ factor ใช่ไหมฮะ นะอันนี้ก็เหมือนกันกับเวลาที่ทำระบบข้าราชการพลเรือนก็คือเอา สามแสนเก้าหมื่น ตำแหน่งเนี่ย มาทำไอ้ปัจจัยประเมินค่างานอย่างนี้แล้วไล่ตำแหน่งมาทั้ง สามแสนเก้าหมื่น แล้วมาตัดช่วง โอเคไหม เดิมเนี่ยตัดได้สิบเอ็ดช่วงสมัยปีสองพันสิบแปดใช่ไหมฮะที่เอาชั้นยศต่างๆมาไล่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบเอ็ดชั้น แล้วพอของใหม่เนี่ยแบ่งประเภทแล้วก็มาจัดกลุ่มอย่างเงี้ยออกมาทั่วไปมันก็เลยมีสี่ชั้นไอ้วิชาการมีห้าชั้นมีความต่างกันอย่างเงี้ยนะก็ออกมาเป็นอย่างนี้แหละ ระบบที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็ใช้วิธีการประเมินค่างานอย่างนี้ นะระบบของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยปีสองพันสี่สิบหกที่ไปเนี่ยนะกพเนี่ยดูเฉพาะหัว หัวก็คือ เขาเรียกอะไร Head of Department of Ministry นะฮะก็คือของเขาเนี่ย Department กับ Ministry ไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าใหญ่เล็กกว่ากันเช่น Statistics ก็คือสำนักงานสถิติของเขาเนี่ยนะถ้าเกิดเก็บรวบรวมข้อมูลประชากรเก็บรวบรวมข้อมูลการว่างงานเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรทั้งหลายเกี่ยวกับของประเทศเขาอ่ะการเงินอะไรก็แล้วแต่ เขาก็เป็น Department of Statistics แต่วันที่เขาเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์เพื่อทำเป็น จี ดี พี ของประเทศทำเป็นเอ่ออะไรนะ ข้อเสนอในการที่จะ ลดปัญหาการว่างงานอะไรอย่างเงี้ย มันคืองานเขาใหญ่ขึ้นก็เป็นเอ่อเป็น Ministry of Statistics โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย Department กับอ่า Ministry เขาเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบห้า แห่ง มัน vary ได้ ผ่านไปสามปีผ่านไปห้าปีใหญ่ขึ้นเป็น Ministry พอผ่านไปอีกสามปีงานลดลงกลายเป็น Department แล้วอิงตามประเมินค่างานก็กพมาทำอย่างเงี้ยก็คือเอา Head of Department of Ministry ทั้งสามสิบห้าแห่งมาประเมินค่างานอย่างนี้แล้วจัดเกรด ว่าใครอยู่ในเกรดไหน ได้ แต้มเท่าไหร่ระดับสูงต่ำกว่ากันเงินเดือนก็ต่างกันสามสิบห้า แห่งโอเคไหมแล้วสามสิบห้าแห่งเนี้ยก็ไปจัดตำแหน่งของตัวเองว่าจะมีตำแหน่งระดับไหนประเภทไหนเงินเดือนเท่าไหร่โครงสร้างเงินเดือนทำเองหมด แต่ยังไงก็ไม่สูงกว่าเฮดของเขาถือว่า นะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำเรื่องของระดับตำแหน่งเราเถียงกันไม่จบว่างานยากใครยากกว่าใครใครยากกว่าใครเนี่ย เนี่ยถ้ามาใช้วิธีอย่างนี้เป็นไงฮะ มันเถียงกันไม่ได้อะ ถือว่านะเพราะมันพิสูจน์กันด้วยงานจริงๆพิสูจน์ที่หน้าที่ความรับผิดชอบพิสูจน์ที่ความรู้ที่ต้องใช้พิสูจน์ในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาหรือการใช้เหตุผลดุลพินิจในการแก้ปัญหา ที่ต่างกัน โอเคไหม นะ ก็ พิสูจน์กันด้วยตัวงานจริงๆ นะ เคจบแล้วนะ เมื่อกี้บอกว่าจะเอาให้ดูเอาให้ดูแล้ว <laughs> ทีนี้อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมคุยกับท่านท่านผู้ช่วยนะฮะผู้ช่วยอธิการ ท่านก็บอกว่าจริงๆอ่ะ ไม่ไม่ไม่ เห็นว่าดีอ่ะ ถ้าเกิดจะทำได้นะแต่ประเด็นก็คือว่า มันใช้เวลา ผมถึงบอกบอกว่าถ้าเราทำทุกตำแหน่งทุกแห่ง มันก็ใช้เวลาเยอะจริงๆถูกป่ะ นะแต่วันนี้ผมกำลังบอกว่ามี combination ให้เลือก หนึ่งก็คืองานที่มันคล้ายๆกันเช่นคณะต่างๆใช่ไหมฮะมีงานอะไรที่เหมือนเหมือนกันเราไปสร้างเกณฑ์สิฮะ สร้างเกณฑ์ว่าถ้าเกิดเป็นงาน บริหารทั่วไปนะสมมติมันมีเรื่องของ งานหนังสือ งานการเงินงานแผนงานคนสมมุตินะฮะเหมือนกัน กติกาก็คือว่าสักเท่าไหร่เป็นระดับที่หนึ่งสักเท่าไหร่เป็นระดับที่สองสักเท่าไหร่เป็นระดับที่สาม โอเคไหมแล้วก็มาดูว่า ระดับที่หนึ่งควรจะใช้ตำแหน่งอะไรบ้างระดับไหนก็อิงตามเรื่องของการทำมาตรฐานงานแต่ทำครั้งเดียวจบมาเลย ใช้ทุกแห่งถูกป่ะ นะแต่อันไหนที่ มันเป็นเฉพาะเฉพาะเราค่อยมาทำอย่างเงี้ยคือหาสถิติหาปริมาณงาน โอเคไหม แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คืองานวิจัยหรืองานวิชาการก็แล้วแต่นะฮะอันนั้นใช้วิธีประมาณการถูกไหมนะแต่ประเด็นก็คือว่าถามว่ามันมีงานวิชาการระดับ เป็นระดับหรือเปล่า ระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่หรือเปล่าก็ต้องมาดูนะครับ นะ งงไหมเอ่ย ไม่งงนะ ทีนี้อย่างนี้ตอนที่ผมไปทำที่หน่วยงานหนึ่ง เขาเรียกอะไรอะสถาบันการบินพลเรือนตายแล้วพอพูดไปพูดมาแล้วเริ่มมึน นะ ผมให้ดูตัวอย่างนะครับที่ไปทำที่การบินพลเรือน หน่วยงานนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลยนะเขาสมัยก่อนเนี่ยต่างประเทศเขาให้ทุนกับกระทรวงคมนาคมแล้วตั้งขึ้นมาเป็นศูนย์ฝึกบิน แล้ววันนี้เนี่ยตั้งเป็นสถาบันการบินพลเรือน มีทั้งสอน มีทั้งซ่อม สอนก็คือสอนนักบิน นะฮะซ่อมก็คือซ่อมเครื่องบิน <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเขามีระบบตำแหน่งที่อิงตามระบบราชการเดะหมดเลย นะครับ ระบบค่าตอบแทนเงินเดือนก็อิงตามราชการเดะหมดเลยแต่ว่า เป็นระบบเงินเดือนที่เขาเรียกอะไรโครงสร้างบัญชีเงินเดือนอิงโครงสร้างกลางทราบใช่ไหมครับว่ารัฐวิสาหกิจเขามีสองประเภทประเภทหนึ่งก็คือรัฐวิสาหกิจชั้น บี ไปกำหนดบัญชีเงินเดือนได้เองเลยใช่ไหมครับเมื่อก่อนการบินไทยก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้การบินไทยเข้าอะไรฮะ เข้าจดทะเบียนเป็นไปแล้ว นะ เอาละ แต่ว่ารัฐวิสาหกิจอื่นๆเนี่ยมีทั้งหมดประมาณหกสิบแห่ง อิงโครงสร้างบัญชีกลาง บัญชีที่เป็นกลาง <laughs> ไม่ใช่กรมบัญชีกลางบัญชีที่เป็นกลางก็คือว่ามีขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สิบแปดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็คือ